เราตัดสินใจเลย พี่วีคนหนึ่งค่ะ ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตกับการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล เพราะรู้ว่ามันเป็นทางลัด เพราะรู้ว่าแม้นกูไม่ใช้ กูก็ยังใช้อยู่ดี แม้นกูไม่ได้ทำอะไรเลย กูก็ยังทำ เพราะว่าอะไร เพราะการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันคือตัวเราค่ะ มันเป็นแค่เราดึงเคล็ดลับของตัวเอง ดึงความเป็นตัวของตัวเองมา มาดึงให้มันเป็นสิ่งที่เราปรารถนา เราจะทำอย่างไรให้เรามีอารมณ์ความรู้สึก แล้วเปลี่ยนจากอารมณ์ความรู้สึกมาทำให้มันเกิดผลลัพธ์ อันนี้เราต้องเป็นการฝึกค่ะ ฝึกจากไหน ฝึกจากคนที่เขาทำแล้วเขาออกมาถ่ายทอดฝากเขาทำแล้วเขาได้ผลลัพธ์เราออกมาไปเรียนรู้กับเขาเพื่อเอามาสร้างความรู้สึกเรา เขาทำให้เรามีความสุขค่ะ ที่เขาสอนเพราะว่าเขาทำได้ เราก็เปลี่ยนแค่เปลี่ยนความคิดตัวเอง กูไม่เรียน กูเอาไว้ก่อน เดี๋ยวกูค่อยทำ เราจะพลาดมาก เพราะว่าอะไร ยิ่งเราเริ่มต้นช้า เรายิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จช้าเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล มันก็แค่เปลี่ยน ทำแม่งเลย ทำตอนนี้เลย ไม่ว่าอะไร เขาบอกว่าให้มีความสุข อ่ะ เราก็มีความสุข มีความสุขได้ไง ก่อนที่จะเริ่มมีความสุข เราต้องรักตัวเอง สำนึกรู้คุณตัวเองก่อน ตั้งแต่เราตื่นขึ้นมาเลย เราจะต้องขอบคุณลมหายใจของเรา เฮ้ย กูยังไม่ตายนี่นะ จับตัวเองหรือรู้สึกตัว เฮ้ย ยังไม่ตาย ขอบคุณตัวเองก่อนเลย เฮ้ย นั่นแหละ เราไม่ต้องรอให้พร้อมว่ากูเอาไว้ก่อน ขอบคุณตัวเองตั้งแต่ยังไม่ลืมตา แค่รู้สึกตัว ขอบคุณตัวเองที่เรายังลืมตา เอ้ย จับจับดูคนข้างๆ เฮ้ย เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณเขาที่เขายังมีชีวิตอยู่ เฮ้ย ขอบคุณหมอนที่ที่นอนตัวเรา เฮ้ย เรายังอยู่ในบ้านของเรา ยังมีความอบอุ่นอยู่ในบ้านของเรา ขอบคุณเมื่อเราขอบคุณทุกๆวัน ขอบคุณจนเกิดพลังงาน ครูสิตาจะบอกค่ะว่า เมื่อเราขอบคุณจนเกิดพลังงานสิ่งต่างๆ สิ่งเหล่านั้นค่ะ เขาจะสร้างเหมือน เขาจะ เขาเรียกอะไร ตีเข้ามาหาเราเหมือนกับ คลื่นที่เราส่งไปขอบคุณสำนึกรู้คุณเขา เขาก็จะมีพลังงานเข้ามาหาตัวเรา ฉะนั้นไอ้พลังงานนี้แหละค่ะ จะส่งผลให้เราดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนา เมื่อเราสำนึกรู้คุณกับสิ่งที่รอบๆตัวเรา